สวัสดีค่ะ ก็ ใครจะโง่ให้เห็นให้ได้ยินเสียงจริงแล้วครับ ก็ดัดไป เจริญพร มัน แล้วคนสงสัยนี่ถ่ายคลิปอะไรมานี่ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อุปกรณ์ทำที่คั่นหนังสือ ปากกาตัดเส้น ด้านนี้อ่อน ด้านนี้เส้นหนา ใครจะไปดูเรื่องวะ นี่เส้นหนา ปากกาน้ำเงิน เวลาไม่ปากกาดำใช้ไอ้นี่แทน ดูเทพอีกแบบ เอ้ยไม่ใช่ เอาไงดีวะ ดินสอกดสีชมพู กูไม่ผิด ที่ร้านมีแค่นี้ ใช้วาด เนี่ย ยังลบ โหโคตรม่วงเลย ก็ใช้ลบเวลาวาดผิด เพราะไม่ได้ร่างเลย เวลาวาดแต่ละอัน เพราะงั้นถ้าผิดคือลบลบลบ กบเราดินสอ มันเป็นของ ที่ไปยืมชาวบ้านเขามา ก็คือฟ้า สี เพิ่งไปเจอตอนไปรื้อห้อง ซึ่งบางสียังไม่ได้เหลาเลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยยังไม่ได้เหลาเลย หนังสือรองวิทยาศาสตร์ม.2 เอาไว้อ่านเล่น เอ๊ะม.2 กูอยู่ป.ไหนวะ กำ จะเปิดทำไมวะปัญญาอ่อน แล้วมันก็มีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งคือที่เคลือบ กับกรรไกรซึ่งจะไปทำต่อที่โรงเรียน เพราะที่บ้านไม่มีกรรไกรใช้ และที่เคลือบมันต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการเคลือบทุยไม่ใช่ เคลือบได้ครับแต่มันต้องใช้กรรไกรตัดถ้าเคลือบเกิน ก็ไม่มีอะไรมากอะนะคลิปนี้ แค่บอกอุปกรณ์แค่นั้นแหละ แล้วก็เป็นผลงานที่ เห็นเหมือนไกลๆมันจะสวยนะ แต่ถ้าซูมไปใกล้ๆจะรู้ว่ามันโคตร อ่ะ แล้วแต่จะคิดอ่ะ อันนี้ KNK สังเกตมีขาวๆถูกไหม โอ้โห คนทำสุดๆเลยอะ ดูของอุบะ ก็เนี่ยมีขาวๆเต็มเลย ของพี่เอ พี่เอ็กคอร์ด ถามว่า ทำแล้ว ได้อะไร ก็เอาไว้ใช้เองเท่ดี อันนี้ยังไม่ได้เอาลงเฟซเลยเนี่ย ภาพเนี่ย ยังไม่ได้เอาลงเฟซ ถือว่าการลงคลิป ผมให้เห็นก่อน ลงภาพแล้วค่อยลงทีหลัง พอโคตรกลัวไอ้คนกดไลค์เลย ไลค์จนขอมค้าง เน็ตสีเมกทีโอทีจะร้องไห้ตามโลโก้มาอยู่แล้วเนี่ย อ้าบ้าไม่เชี่ยกับ อุปกรณ์ง่ายๆก็ทำที่ขั้นหนังสือได้แล้วจำไว้หนู ถ้าคุณพอมีความสามารถในการลงสีนิดนึง แค่นิดเดียวก็สวยแล้ว สี คอลีน เฮ้ยโฆษณาหรือเปล่าวะ เฮ้ยสวยแล้ว ดูครับใช้แต่ละสีตอนแรกมันแท่งยาวนะ ดู เดี๋ยว สีแดงนี้โคตรรัก เหลือแค่นี้ เฟล ในขณะที่บางสี ดูในขณะที่บางสี ก็ ที่เคลือบนี่ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ ขอหาก่อน เดี๋ยวขอวางให้ดีก่อน ประมาณนี้ เฮ้ย เดี๋ยวโอเค เฮ้ย เฮ้ย มีโอเคดีบ้าป่ะ ใครจะบ้าเห็นตัวโอยโด อ่ะ ก่อนให้ดู แล้วคนสงสัยให้ดูทำไม ของกินเล่นครับ ความจริงสตรอเบอรี่นี่1ถุงผมฟัดนมไปประมาณ 4-5 กล่องนะ อันนี้นมเพิ่งแช่เย็น ก็เลยแค่3กล่องก็เย็นแล้วก็ นะ ผ้าห่ม โอ้ย ห้องชิบหายแล้ว ก็ที่เคลือบไม่ต้องไปเห็นมันหรอกสภาพ ขอให้ที่เคลือบมันยับเยินนะ เห็นใจหน่อย ก็ถือว่าให้เห็นแค่นี้เดี๋ยว ให้ดูอีกที โอเค ก็จบคลิปแค่นี้โอเคปะ ถ้าเสียงมันดูแบบแปลกๆหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะกล้องตัวนี้ มันก็ ไม่ได้เสียงจริงและที่สำคัญคือดัดเสียง เพราะว่าไม่สบายอยู่ <coughs> ก็ 6 นาทีแล้วสวยละ คงมีแค่นี้ ถ้ามีคลิปหน้าต่อก็ใครอยากให้มีก็ ลองเม้นๆดู ฮ่าฮ่า ให้จุดให้7 นาทีก่อน 4 3 2จะจบแล้วว้าย